สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อมาเตือนกันนะว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยเอ่อ Epic Game Launcher เนี่ยเขามีเกมฟรีให้ทั้งหมด สาม เกมนะเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดกันนะ เกม Killing Floor Lifeless Planet แล้วก็ The Escapist สอง นะ แล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสที่จะถึงนี้เตรียมเจอกับเกมฟอร์มใหญ่เนาะอ่า Torchlight สอง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันให้เขามาแจกฟรีก่อน ในวันนี้พี่โจ๊กมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากอีกแล้วนะสำหรับเกม Killing Floor สอง สำหรับเพื่อนๆที่ประสบปัญหาที่ว่า คีย์ห้องแล้วเอ่อมันเข้าไม่ได้ จะจอยห้องเล่นกับเพื่อนทำยังไง คีย์ห้องเซิร์ฟเวอร์ทำยังไง มันมันจอยไม่ได้ มันขึ้นแล้วมันมีปัญหา เดี๋ยววันนี้พี่โจ๊กจะมาสอนว่าวิธีเล่นกับเพื่อนวิธี create ห้องทำยังไงนะ ป่ะเราไปดูวิธีเล่นกันดีกว่า ก็หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะมาอยู่ในอ่า library ของเราถูกไหม จากนั้นเพื่อนๆก็กด วิธีการเล่นครั้งแรกนะ สำหรับเกมนี้นะ พี่โจ๊กเอาวิธีง่ายที่สุดให้เพื่อนๆก่อนเลย ก็คือเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า Hamachi ยังจำโปรแกรม Hamachi ที่พี่โจ๊กเคยรีวิวให้ได้อยู่ไหม ถ้าจำไม่ได้ยังไงเดี๋ยวพี่จะทำลิงก์ไว้ข้างบนนะ ยังไงไปดูก่อนว่าวิธี จอย Hamachi ทำไง ครั้งที่แล้วพี่โจ๊กสอนวิธีทำแบบนี้ไปกับเกม Ark แล้วทีหนึ่ง ก็คงจะไม่ย้อนกลับมานะ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยเพื่อนๆ ถ้า ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนเนาะ โอเค อย่างแรกก็เปิด Hamachi ขึ้นมา ทั้งสองฝั่งเลยนะ เนี่ยพอเพื่อนๆเปิด Hamachi ขึ้นมาปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือฝั่งทางของพี่โจ๊กก็คือฝั่งทางพี่ผมเนาะ ก็ให้เปิด Hamachi เหมือนกัน แล้วก็กด power on ขึ้นมา เห็นไหมปกติพอเปิด ปกติมันจะยังไม่เป็น มันจะยังเหมือนปุ่มปิดๆเป็นออฟไลน์อยู่นะ จากนั้นให้เรากดออนไลน์ ปึ๊บ โอเค ก็ เพื่อนๆที่เล่นด้วยกัน เราก็โทรคุยกันหรือไลน์คุยกันก็ได้ว่า เฮ้ย ช่วยเปิด Hamachi กด on ให้หน่อยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ทางฝั่งของทาง ทางเห็นไหมว่าพี่โจ๊กเห็นฝั่งของพี่เครื่องพี่ป๋อมแล้วว่า เขา on Hamachi แล้วเหมือนกัน เขาก็จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นสีเขียวๆแบบนี้ เหมือนที่เราเคยสอนไปครั้งที่แล้วเนาะ เอาล่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเปิด Hamachi มาแล้วนะ วิธีการ test ง่ายๆก็คือเราลอง ping ดู ก็คือคลิกขวาแล้วกด ping เห็นไหมว่าถ้าเรา ping เครื่องของเครื่อง ตอนนี้พี่โจ๊กอยู่ที่เครื่องพี่โจ๊กนะ เห็นเครื่องพี่ผมแล้วเห็นไหม ที่เขียนว่าผมผมคือเครื่องของพี่ผมเนาะ พอคลิกขวาแล้ว ping ดูจะเห็นว่าเรา ping ได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ping ไม่ได้เนี่ย ให้ลองปิด firewall ดูนะ เพราะว่าบางที firewall จะอาจจะทำให้เรา ping ไม่ได้ ปิด firewall ดูก่อน วิธีปิด firewall ก็ กดที่มุมขวาล่างของเครื่องเรานะ แล้วก็เลือกไปที่เนี่ย อ่า Windows Security เนี่ย คลิกขวาเลือก View Notification Option ตัวนี้นะ ก็จะ on ขึ้นมา พอเปิดหน้าจอนี้ปุ๊บก็ให้เลือก Firewall นะ พอเลือก Firewall ปุ๊บ พอดีเครื่องพี่โจ๊ก ping ได้ละ แต่ว่าไม่เป็นไร พี่โจ๊กสอนปิด Firewall ให้ ก็หลังจากเล่นเสร็จก็ควรจะเปิดนะ Firewall เนี่ย เพราะมันจะกันไวรัสต่างๆเข้าเครื่องเราได้นะ ก็วิธีปิดก็ปิดให้หมดไปเลยเพื่อ safe สุด คือ test ก่อนว่าว่าเฮ้ยมันจอยได้หรือเปล่านะ ก็เริ่มจากการกดที่ตั้งแต่โดเมนเลยเนี่ย เรา off ไปเลยนะ จากนั้นก็ไปที่ private network ก็ off ไปอีกนะ แล้วก็ไปที่ public network ทั้งสามอันเลย off ไปให้หมดเลย อันเนี้ยชัวร์สุด ก็คือชัวร์สุดแล้ว ตอนนี้ firewall เราปิดหมดทุกอย่างแล้ว firewall ไม่อาจขวางกั้นเราได้แล้ว ก็คือถ้าเพื่อนๆที่ยัง ping ไม่ได้นะ ลองดูวิธีนี้ดูว่ายัง ping ได้ไหม แล้วก็กลับมา test ใหม่อีกทีหนึ่ง ก็คือกดมาคลิกขวาแล้วกด ping ใหม่อีกทีหนึ่ง ถ้า ping ได้ก็คือจบ พี่โจแนะนำว่าควรจะ ping กันให้ได้ก่อนนะ แต่ถ้า ping ไม่ได้ก็ลองเข้าเกมเล่นดูก่อนก็ได้นะ บางทีก็อาจจะเล่นได้ แต่จริงๆมันมันอาจจะล็อกแหละเธอพยายามให้ ping กันให้ได้ก่อนวิธี test อย่างแรกเนาะ เอาล่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านมาละตอนเพื่อนๆเปิด Hamachi นะ พี่โจ๊กสอนวิธีใช้ Hamachi นะ เพราะว่าง่ายสุด จากนั้นก็พับ Hamachi ไปเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับมันทั้ง อันนี้คือเครื่องของพี่โจ๊กที่จะเป็นคนคีย์นะ จากนั้นให้กดไปที่เกม Killing Floor สอง ตัวนี้นะ step ต่อไปเพื่อนๆฟังดีๆนะ ฟังให้ดีนะ เปิดเกมก่อน กดจากร้านตัวนี้นะ กดขึ้นมา กดให้เราเข้าเกมก่อน อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ทำ step นี้เนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้ เมื่อกี้ step ที่หนึ่งคือเปิด Hamachi เนาะ step ที่สองก็คือ run เกมขึ้นมาก่อนนะ เอาล่ะ ตอนนี้หลังจากเพื่อนๆเปิดเกมเข้ามาแล้วนะ นี่อย่างในตัวอย่างพี่พี่โจเปิดเกมเข้ามาแล้ว อ่า พอหลังจากที่เราใช้เวลาที่เรา run เกมขึ้นมานะ พี่โจแนะนำให้เปิดเกมนี้เป็นแบบ Windows Mode ก็ได้นะ ถึงถ้าเป็นเต็มจอก็ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพี่โจจะทำให้ดูเป็นแบบเต็มจอเนาะ เอาล่ะ ก็คือเกมก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะเปิดขึ้นมา ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องมาคุยกันแล้วว่าใครจะเป็นคนสร้างห้อง ใครจะเป็นคนทำเซิร์ฟเวอร์นะ เกมนี้เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ Epic ตอนนี้นะ ไม่สามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์จากในเกมได้นะ เพื่อนๆไม่สามารถจะทำสามารถสร้างห้องในเซิร์ฟเวอร์แล้วจอยกันเองได้เลยตามปกติทำไม่ได้นะ เพื่อนๆจะต้องไปทำอีกวิธีหนึ่งคล้ายๆเกม Ark ที่พี่โจ๊กเคยสอนไว้ก่อนหน้านี้ทีหนึ่งแล้วล่ะ เกมนี้จะคล้ายกัน อ่ะ เดี๋ยวเอางี้พี่ว่าปรับให้เต็มหน้าจอก่อน ให้เพื่อนๆเห็นได้เต็มๆเนาะ ไปที่เต็มหน้าจอแต่เป็น Windows Mode เนาะ แล้วก็ แล้วก็เป็น Full Screen อ่ะ เป็น Windows Mode นี่แหละ เต็มหน้าจอ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น เอาเป็น full เลย โอเค ตอนนี้ก็เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว ทีนี้พี่โจ๊กจะลองให้ดูก่อน นี่คือเกม เกมนะตอนนี้พี่โจ๊กพยายามลองทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ แต่ว่ามันก็ยังยังยังไม่รองรับ ยังหาวิธีไม่ได้อยู่ แต่ว่าวิธีแก่เกมนี้จริงๆมันไม่ต้องใช้หรอก คือเพราะมันเป็นเกมยิงผีทั่วไปอะนะ ก็เพื่อนๆลองดูกดไปที่ Home ปกติแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเรากดไปที่ Find Match แล้วเราก็ไป Play Online เนี่ย เราก็จะมันก็จะไปหาเพื่อนเล่นในห้องถูกไหม เราเราหรือถ้าเรากด Browse Server ตัวนี้ มันก็จะ list รายชื่อของเพื่อนที่มีเกมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ให้เรา แล้วเราก็เข้าไปจอยกับเขา แต่วิธีนี้แปลว่าเราก็สร้างเซิร์ฟเวอร์เองไม่ได้ ถ้าเราจะสร้างเซิร์ฟเวอร์เองเราต้องเขียนว่า create a match ตัวนี้นะ ที่เขียนว่า create a match พี่โจ๊กลองคีย์ให้ดู พอคีย์เข้าไปปุ๊บพี่โจ๊กเลือกเนี่ยด่าน airship นี่แหละ แล้วก็เลือกเป็น survival ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเล่นแค่ช็อต แล้วก็เป็น public ด้วย อ่ะ ไม่มี password ด้วย ใครเข้าได้ จากนั้นพี่โจ๊กกด play online ดู จะสังเกตว่าเขาไม่ให้คีย์เขาบอกว่าไม่สามารถหา match ได้ no server matching the search set setting where found คือเขาหาห้องไม่เจอ คือเราไม่สามารถคีย์ได้เนาะแปลว่าอะไร แปลว่าเฮ้ยเราต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้นหรอ เราเพื่อนๆที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ล่ะเขาคีย์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่าคือถ้าเป็นเรื่องของเวอร์ชัน Steam หรืออะไรเงี้ยพี่โจ๊กเชื่อว่ามันก็คีย์ได้ปกตินะ แต่พอเป็น Epic ก็ก็คล้ายๆของเกมที่ Epic ไล่แจกอยู่ทุกวันตอนนี้เนาะเขาก็จะมีบั๊กเล็กๆของเขาอยู่ พี่โจ๊กก็เลยจะบอกวิธีที่ทำให้เราเล่นกับเพื่อนได้ เพราะเกมนี้มันจะเล่นได้ประมาณอ่าจริงๆหลายคนอยู่นะ อาจจะถึงหกคนด้วยซ้ำก็แล้วมันยิ่งเล่นเยอะกันยิ่งช่วยกันสนุกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นใช่ป่ะมันจะมีในห้องพวกนี้ แต่เราต้องไปเล่นกับเขาไง ถ้าเราอยากเล่นกันเองกับเพื่อนนะ ลองดูวิธีพี่โจ๊กนะ กลับไปที่หน้าแรก ให้เราอยู่ที่หน้าแรกตรงนี้ก่อน เปิดเกมทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วก็กด alternate tab พับหน้าจอมันลงมา กด alternate tab นะ alternate tab ปึ๊บ มันก็จะกลับมาที่หน้าจอ desktop เราถูกไหม จากนั้นเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เกมเราอยู่ อย่างตอนนี้พี่โจ๊กเก็บโฟลเดอร์ไว้ที่ drive E เนาะ drive E แล้วก็เกม แล้วก็เกมที่ชื่อว่า killing floor 2 เห็นปะ killing floor 2 โฟลเดอร์อยู่ตรงนี้สำหรับเวอร์ชัน Epic นะ เวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ย เข้าไปใน killing floor สอง ปุ๊บจะเจอเลยอ่ะ เห็นป่ะ จะเขียนว่า เค เอฟ ทู server dot bat ข้างในเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ กด double click เข้ามา double click เค เอฟ สอง server dot bat แล้วดูนะมันจะเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอพี่โจ๊กนะ กด double click ไปทีเดียวแล้วก็รอเห็นไหมว่ามันจะมันจะมีตัว DOS ตัว command prompt แล้วก็ run ขึ้นมา อันเนี้ยคือเขากำลังจะ run เซิร์ฟเวอร์ของเขาเอง นี่เรากำลังเปิดห้องของเราเองแล้ว เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราหาไม่เจอเมื่อกี้แหละ เรากำลังจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยไฟล์ตัวเมื่อกี้ที่ชื่อว่า เค เอฟ สอง server dot bat นะ อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆ ทุกคนมีหมดถ้าในเวอร์ชัน Epic นะ กด double click ที่ตัวนี้ได้เลย แล้วเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะ run ของเขาไปสักพักหนึ่งอ่า พอเขาเริ่มนิ่งนะ เพื่อนๆ อย่าไปปิดตัวนี้เด็ดขาดนะ เพราะนี่คือเซิร์ฟเวอร์เรา นะเขาก็จะ run เห็นป่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าศูนย์ player ศูนย์ connection ละ แล้วก็เวอร์ชันเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนาะ แปลว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราพร้อมที่จะให้คนเข้าไปแล้ว เราไม่ต้องไปปิดนะ เราพับมันเข้าไป แล้วกลับไปที่เกมของเรา ถ้าเพื่อนๆ ไม่เปิดเกมก่อนเนี่ย เพื่อนๆ เปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก่อนเนี่ย เพื่อนๆจะ run เกมไม่ขึ้นนะ เพราะว่าใน Epic มันจะเหมือนกับว่ามัน run ซ้ำซ้อนไง ฉะนั้นพี่โจ้ผมบอกว่าสำคัญนะ หลังจากเปิด Hamachi ขั้นแรกนะ เปิด Hamachi ก่อนเนาะ จากนั้นขั้นที่สองคือเปิดตัวเกมขึ้นมาก่อน แล้วพับมันไว้ จากนั้นขั้นที่สามก็คือเปิดตัวนี้แหละเซิร์ฟเวอร์ เปิดเซิร์ฟเวอร์ของเกมนะ โอเค พอเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมเสร็จปุ๊บ ต่อไปวิธีการเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เราเองทำยังไง ก็ กดพับไปเซิร์ฟเวอร์ พับหรือไม่พับก็ได้ทิ้งไว้ก็ได้ แล้วก็กดเกมเราขึ้นมาปุ๊บกลับไปที่หน้าจอของเกมเรา เอาล่ะ แล้วทีนี้เราจะหาเซิร์ฟเวอร์ เราจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เราได้ยังไง ตอนนี้เราใช้เครื่องเราเนาะ เป็นเครื่องที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ แล้วตัวเราเกมเราก็เปิดอยู่กับเครื่องเราเนี่ยแหละ วิธีจอยก็คือจอยตัวเอง เนาะ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม Command เอฟ สาม นะ กด เอฟ สาม ปุ๊บ ดูมุมล่างขวาเห็นไหม จะขึ้นขึ้นคล้ายๆเกม Ark อะ เห็นป่ะ เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เป็นขีดให้เรา เนี่ย กด เอฟ สาม พอกด เอฟ สาม อีกทีจะหายไป กด เอฟ สาม อีกทีหนึ่งจะมา ให้เพื่อนๆเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก่อนอย่างแรก ก็คือพิมพ์คำว่า open แล้วก็ตามด้วย ไอ พี หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อันเนี้ยมันจะหมายความว่า เข้าไปที่ localhost คือเครื่องของเราเองนี่แหละ พอกด open ตามด้วย หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะ ให้เพื่อนๆตามตามนี้ก่อนนะ อันนี้คือคนเราคีย์ห้องเรียบร้อยแล้วล่ะ เราต้องจอยเราตัวเราเองก่อน อ่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วก็กด enter ไปเลย เห็นไหมว่าตัวเกมจะวาร์ปเข้าไปที่ เซิร์ฟเวอร์ของเราละ ที่เราเปิดเอาไว้ ปกติเนี่ย ถ้าไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดเนี่ย มันก็จะเข้าไม่ได้ จะขึ้นเหมือนแบบเมื่อกี้ที่ไม่สามารถจะเห็นได้เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของห้องของพี่โจ๊กแล้ว อันนี้คือที่เราสร้างไว้ เราก็สามารถ สามารถ สามารถเลือก เลือก เลือกหรือเรียกเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะ นี่ นี่คือถ้าอย่างเงี้ยคือเราเล่นคนเดียวแล้ว นี่คือตัวที่พี่โจ๊กเล่นเอาไว้นะ แล้วก็จริงๆพวกนี้มันเซตได้ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสพี่โจ๊กจะสอนวิธีอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงนะ ตอนนี้เอาวิธีเอาเพื่อนเข้ามาเล่นก่อน จำได้ไหมว่าตอนนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่โจ๊กที่ออนไลน์อยู่คือใครคือพี่ป๋มเนาะ แล้วพี่โจ๊กเคยสอนวิธีแล้วว่าเอาเพื่อนจาก Steam เนี่ยเข้ามาจอยกับใน ใน Epic Games ได้ยังไง ก็ลองไปดูนะ เดี๋ยวพี่จะทำลิงก์เอาไว้ให้ข้างบนอีกอันหนึ่งนะ วิธีเอาเพื่อนมาจอยกันใน Epic Games ทีนี้มาดูทางขวามือเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราสามารถชวนเพื่อนมาได้ได้ถึงหกคนนะ ถ้าเรามีเพื่อนถึงหกคนก็ชวนเข้ามา ทีนี้ถ้าเรากดบวกตรงนี้ เนี่ยเราจะยังไม่เห็นว่าเพื่อนเราออนไลน์อยู่ อ่า โอเค อันนี้ทางฝั่งที่ฝั่งของพี่โจ๊กที่เป็นที่เป็นคนคีย์จบเรียบร้อยแล้ว ให้เราอยู่ที่หน้านี้ก่อนนะ อย่าเพิ่ง ready นะ พอ ready เมื่อไหร่เนี่ย นรกจะมาทันที ฉะนั้นรอให้เพื่อนๆเราจอยเข้ามาก่อน เดี๋ยวพี่โจ๊กจะพักหน้าจอพี่โจ๊กไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูที่หน้าจอของเพื่อนที่เราจะจอยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราก็คือเครื่องของพี่ผมเนาะ โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องพี่ผมจะต้องทำอะไรบ้าง ไป ไปดูกัน เอาล่ะเพื่อนๆครับ ตอนนี้พี่โจ๊กกลับมาอยู่ที่เครื่องของพี่ผมแล้วนะ ก็อันนี้จะสังเกตว่าพอเครื่องพี่ผมเนี่ยก็เปิดฮามาชิแล้วเห็นไหม เปิดฮามาชิก็จะเห็นเครื่องพี่โจ๊กอยู่ ซึ่งมันก็จะเขียวเหมือนกันทั้งคู่ ก็ให้เพื่อนที่เป็นคนที่จะจอยเข้ามาเราเนี่ยก็ลอง ping test ดู โอเค ping เห็นเครื่องพี่โจ๊กแล้ว อันนี้น่าจะจบไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับฮามาชิแล้วจบไปเนาะ จากนั้นเพื่อนที่จะจอยนะก็เหมือนเดิมก็คือกดเกมขึ้นมาปกติเลย อันนี้ง่ายง่ายกว่าคนคีย์เยอะ คือเข้าเกมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวรอเข้าเกมสักพักนะเพื่อน ลองดูนะว่าเนี่ย firewall เขาก็ปิดหมดแล้วนะ อันนี้พี่โจ๊กทำให้เห็นถึงวิธีที่ทำมันทำให้มันไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยไง ถ้าสมมติเพื่อนๆไปเปิด firewall เนี่ย เราเวลาเราจะหาปัญหาเราก็หาไม่เจอเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นได้แล้ว แล้วค่อยๆไล่ปิด firewall แล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อปัญหามันอาจจะอาจจะเกิดจาก firewall ก็ได้ ดังนั้นจะเล่นก็มาปิด firewall วิธีเปิดวิธีปิดพี่โจก็สอนไปแล้วเนาะ ทำแบบเมื่อกี้เหมือนกันทั้งสองเครื่องโอเค ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเกมได้ละ โอเคนะ ก็เข้าปกติเลยเหมือนที่พี่โจ๊กบอก เดี๋ยวพี่โจ๊กจะทำเต็มจอไว้แล้วกันเนาะ จะได้ไม่ จะได้เพื่อนจะได้เห็นหน้าจอเต็มจอ อ่า เป็น full screen ไว้ โอเค ตอนนี้ เพื่อนที่ต้องการจะจอยห้องของพี่โจ๊กนะ ก็จะเห็นอยู่ อ่าลองดูเพื่อนสิ อย่างที่บอก Create Party เห็นไหมเห็นพี่โจ๊กออนไลน์อยู่โจสุเกะไทย แปลว่าตอนนี้สองคนมองเห็นกันแล้ว แล้วจะทำยังไงล่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพี่โจ๊กกลับไปที่เครื่องพี่โจ๊กก่อนนะ พี่โจ๊กเชิญเครื่องพี่ผมเข้ามา ถ้ากดเชิญตรงนี้นะ กดที่ปุ่มเชิญทางขวามือ เห็น ดูซิว่าพี่โจ๊กเห็นใครออนไลน์หรือยัง นี่เห็นพี่ผมออนไลน์แล้วเห็นไหม พอกดเชิญไปปุ๊บ กลับไปดูที่เครื่องพี่ผมนะ ก็จะเห็นว่ามีโจสุเกะไทยเชิญมา ก็กด accept ปั๊บ มันทำเหมือนจะเข้านะ ทำเหมือนจะเข้าได้นะ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ มันก็จะวนอยู่หน้าแบบนี้ แล้วมันก็จะเข้าไม่ได้ มันจะไม่ไปไหนเลย คือวิธีเข้าด้วยปกติพี่จะบอกว่ามันเข้าไม่ได้เนาะ ก็คือถ้าเพื่อนๆยังเข้าแบบนี้มันก็จะยังเข้าไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวพี่โจ๊กลองกลับไปทำเครื่องพี่โจ๊กให้ดูก่อน ซึ่งถ้าเมื่อกี้เครื่องของพี่ผมเข้าได้เนี่ย เขาก็ควรจะเข้ามาตรงนี้เนาะ ตอนแรกพี่โจ๊กกดตรงนี้นะ กดที่เพื่อน แล้วก็กดเชิญพี่เขาเข้าไป กดไปปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปหาพี่เขา แล้วก็พี่ก็กดรับมา แต่เขาไม่เข้ามาในห้องพี่โจ๊กเห็นไหม แปลว่าวิธีนี้ไม่ได้นะ เพื่อนๆกดวิธีนี้ไม่ได้ พี่โจ๊กจะสอนวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆจอยเข้ามาได้ โอเค ลองดูนะ วิธีที่จะทำ ทำดังนี้ ไปกลับไปที่เครื่องพี่ผมกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องพี่ผมแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่โจ๊กจะอยากให้ on จำได้ไหมว่าอยากให้ทำอย่างหนึ่งคือ on Hamachi ที่เรา on เมื่อกี้นะ เอา Hamachi ขึ้นมา แล้วให้คลิกที่เครื่องของพี่โจ๊กนะ คลิกขวา แล้วก็ copy ไอ พี วี สี่ address เหมือนเดิมเลย เหมือนที่พี่โจ๊กเคยสอนใน Ark อ่ะ เหมือนกันเลย copy ไอ พี วี สี่ address ตัวนี้นะ อย่าไป copy วี หก นะ ให้ copy ไอ พี วี สี่ address ตัวนี้ copy ไว้ก่อน ปึ้ง เพื่อนๆจะ copy ไว้แต่แรกก็ได้ แต่พี่โจ๊กกลัวจะลืม พอ copy ไว้ปุ๊บ กลับมาที่เกม เอาล่ะ วิธีจอย ให้เพื่อนๆที่จะจอยเนี่ย กด เอฟ สาม run command ขึ้นมา เห็นไหม ก็จะเหมือนเครื่องพี่โจ๊กเมื่อกี้ที่มุมล่างขวาเนี่ย ก็จะมีตัวเครื่องหมายที่เป็น เป็นมากกว่าแล้วตัวขีดล่างขึ้นมา กด เอฟ สาม อีกทีนึงมันก็จะหายไป กด เอฟ สาม นะ จากนั้นพิมพ์คำว่า open แล้วก็ตามด้วยถ้าเป็นเครื่องพี่โจ๊กเองจะพิมพ์ หนึ่งสองเจ็ด ถูกป่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่จะจอยให้ใส่ ไอ พี ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ ก็เพื่อนเมื่อกี้เรา Copy แล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก Copy ก็จำมาก็ได้ว่า ไอ พี เมื่อกี้อะไร แต่พี่โจ๊ก Copy มาแล้ว พี่โจ๊กก็กด Ctrl V เพจเข้าไปเลย นี่คือ ไอ พี ของเครื่อง Hamachi พี่โจ๊กนะ ก็กดเข้าไป คราวนี้มันจะวาร์ปเข้าไปเหมือนเดิมเลย แต่จะไม่เหมือนรอบแรกที่ว่ามันจะค้างหน้าจออยู่เฉยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะว่าถ้ามันเข้าได้จริงๆ มันก็ควรจะต้องเห็นพี่โจ๊กอยู่ในห้องนี้ เห็นชื่อ เห็นอะไร เห็นป่ะ นี่ แปลว่าตอนนี้พี่ผมเนี่ยจอยเข้ามาในห้องพี่โจ๊กแล้ว นี่คือตัวพี่ผมเห็นไหม แล้วเขาก็เห็นแล้วว่านี่คือโจสุเกะไทยเนี่ยเราเล่นด้วยกันอยู่ อ่ะ แค่นี้เพื่อนๆที่จอยทำแค่นี้แล้วก็กด ready เตรียมเล่นได้เลย สมมติเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกด ready เตรียมเล่นได้เลย กลับไปดูที่เครื่องพี่โจ๊กนะ ไป กลับไปดูที่เครื่องพี่โจ๊กกัน โอเค ตอนนี้ที่เครื่องของพี่โจ๊กก็จะเห็นพี่ผมเห็นไหม เห็นพี่ผมจอยเข้ามาแล้ว แล้วถ้ามีเพื่อนอีกสัก สามสี่ คนนะนะ ก็เนี่ยก็เรียกมาด้วยวิธีนี้หมดเลย ใช้ก๊อปฮามาชิเข้ามา แต่ว่าฮามาชิมันจะรู้สึกจะลองเล่นรองรับได้สูงสุด ห้า คนหรือไงเนี่ยนะ ก็ ก็ ก็ได้อยู่เนาะ เพื่อนๆก็ ก็ใช้วิธีนี้จอยเล่นเกม หรือถ้าไม่งั้นก็คือ forward port ใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่พี่โจว่ามันยากไปเอาวิธีง่ายๆเล่นกันดีกว่าเนาะ จากนั้นก็อย่างที่บอกก็คือเนี่ยพี่โจเห็นแล้ว พี่โจกด ready ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาลองดูซิ เห็นพี่ผมยืนอยู่ข้างๆเห็นไหม เรามาลองดูซิว่าเราเล่นได้จริงหรือเปล่า อ่ะ ยกตัวอย่างมีเจ็ดเวฟนะ ลองดู นี่ไง เห็นไหม พี่โจก็เห็นพี่ผมอยู่ข้างๆแล้วนี่ เล่นอยู่ด้วยกันอยู่นี่ นี่ แล้วก็ผีเริ่มมาแล้วนี่ โอเค อันนี้คงไม่ได้เล่นต่อให้ดูแล้ว ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปคีย์ดูนะ แล้วถ้าติดปัญหาอะไรยังไงก็ลองมาถามพี่โจดูเนาะ ถ้าตอบได้พี่โจก็จะตอบอีกทีนึง ก็พี่โจฝากไว้หน่อยละกันสำหรับวิธีการสร้างเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้ เพราะเห็นว่าไม่ค่อยมีใครถาม มันไม่ค่อยมีใครทำกันอ่ะ ก็พี่โจไปหาวิธีมา แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เอาเกมฟรีมาเล่นด้วยกันได้สนุกๆไง ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่โจ๊กด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามล่ะ เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคหน้ามันจะได้ไม่พลาดกัน อย่าลืมรีบไปโหลดนะ เกมนี้จะหมดละ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอเกมฟอร์มใหญ่อย่าง Torchlight สอง กันดีกว่า วันนี้พี่โจ๊กขอตัวไปยิงผีต่อแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ